บ่ค่ะบ่ไป
เป็นได
ท้องบางใหญ่อย่าบ่ไปเบิ่งบ่
บ่
ท้องใหญ่
เอาเอื้อยเพิ่นนะ
เออ
ทำไงแล้ว
ท้องบางใหญ่ 7 เดือน
ใหญ่แหละ
อะไร
จักใหญ่จักน้อยแล้ว7 เดือนเลยคิดเบิ่งหั่นเลย
เจ็บเลย
ไปเมื่อวานนี่ก็พ่อไปนั่งถามเพิ่งหนึ่งไปหาน้ำมัน
เลย
หมูเพิ่นก็ย่างแล่นน้ำหลังตลอดไปน้ำหลังอีกได้
เลย
หมู่
หมูไปทางไหนไปนำคือหมานี่
เออ เออ
ไปหากินก็ไปนำเฮ็ดแต่หมูอันนี้ได้บ่เคยเห็นได้เถื่อ
เลย
ต่อไป
ก่อน
บัดเขาใหญ่ขึ้นมาจักเขาสิแพงจักบ่
เจ้าได้ฉัน
แล้วแต่บุญวาสนาอันนี้
หาหมอ
เนาะ
บุญวาสนาตอนนั้น
เอาเว้า
เฮาเลี้ยงเฮามีหน้าที่เลี้ยงให้เขาใหญ่
แม่น
นะ
เจ็บเป็นก็มาให้เจ็บอีกสำนี้ฮะบัดเขาใหญ่ขึ้นมาจักสิเห็น จักสิได้เงินบ่จักสิหยัง
นั่นเดมาจากคาน
เอ๊ะ
เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ขบวน
อันเด
ยก
อันเดยกอะไรกันอันเด
ขามันเริ่มแข็งมันอยากออกกำลังกายของมือมันแข็งแล้ว
โอ้ย นี่
ระวังเด้อปะไว้ผู้เดียวห่วยคานไปคานไปตกลงเตียงนะโอ้ย
หัวชักลงมือแห้งขัดแล้ว หัวรู้
พี่ลานเท่านั้น5 ปี
เป็นนะ
4 ปียังบ่ลุกบ่ได้เลย
ร้านไผ
ลูกหลานนี่ในบ้านนี่แหละ
เป็นหยังเป็นนั่นบ่สมบูรณ์บ่
บ่สมบูรณ์ใน
มันบ่แข็งแรง
ตุนในตูมเป็นนั่นน่ะ
เป็น มีโรคประจำตัวบ่
จักมีลูกจักมีหยังบ่ฮู้ตัวนั้นฮะยัง
ฮะ เอ้า
บ่
บ่ฮู้
บ่ละ เจ้าไปบ่อันนั้นเจ้าบอก อยู่บ้านอยู่แถว
ไปหาเอื้อยกันน่ะบ่
บ่
ไปมาบ่แห้งจะไปมา เป็นอะไร
บ่ไปถามเบิ่ง
เจ้าจะไปนำบ่
ตามเบิ่ง
บ่ค่ะบ่ไป
เป็นได
ท้องบางใหญ่อย่าบ่ไปเบิ่งบ่
บ่
ท้องใหญ่
เอาเอื้อยเพิ่นนะ
เออ
ทำไงแล้ว
ท้องบางใหญ่ 7 เดือน
ใหญ่แหละ
อะไร
จักใหญ่จักน้อยแล้ว7 เดือนเลยคิดเบิ่งหั่นเลย
เจ็บเลย
ไปเมื่อวานนี่ก็พ่อไปนั่งถามเพิ่งหนึ่งไปหาน้ำมัน
เลย
หมูเพิ่นก็ย่างแล่นน้ำหลังตลอดไปน้ำหลังอีกได้
เลย
หมู่
หมูไปทางไหนไปนำคือหมานี่
เออ เออ
ไปหากินก็ไปนำเฮ็ดแต่หมูอันนี้ได้บ่เคยเห็นได้เถื่อ
เลย
ต่อไป
ก่อนไก่
เออเปาะเลยๆบัดนี้เนาะล่ะมาเข้าไปใกล้ๆกันครับ
พาลูกเขา ลูก
บ่
มันยังบ่หัวดอก
ยังบ่หัว
บ่หัวดอก
คนนั้นนั่นซื่อ
คนส่ำนี้บ่หัวดอก
มึงแม่ตาตีจัง
ก็เดียวว่าอยากไปบ่กล้าไป
น้องบนเพลงกับคนนี้ไผแพงกว่ากัน
เพลงที่นี่
เพลงตัวนี้
ตัวนั้นได้ใช่
เพลงคือกันอะไร
อ้าว
ตัวนั้นแหละมาเฮาปูนักอีกนะ
ไปคืนตอนนั้นไม่ได้นอนเลย
ไปหากลางคืนไม่ได้นอนเลย
ไปบ้านน้องเบนเลยบ้านเอื้อยคอย
สองผัวเมียนี่ โอ้คุณเฮาน้อง
มันเป็นปอดค่ะ ไปนอน
ไปเฮ็ดไปยังไปบ้านน้องเบนเป็นปอดกันเลย
มันเป็นปอด
มันเป็นปอดโอ้โห
ใส่
ไปเป็นไปโฮม
กินยาปอดก็ยังบ่ดีคือเก่า ชักอันนั้นก็เดือนหนึ่งสองเดือนจนน่ะมัน
แต่มันขึ้นแห้งๆต้องไปโฮม
เอาอีก
ต้องไปอบมันเลยน้ำแพงมันโคกจังถึงสิลง
ไปอบรมเอาอบรมคือเก่าจนนั้นมันเป็น คอยถามอายคอยในเฮือนนั่นแหละอายแก้วฮะคอยถาม จะเอายายังมากินนี่เฮ้ยเป็นดุเป็นดันเท่เลย
เอายังบัดนี้
คอยไปตัดเอาไม้นั้นเนาะ
มาหยัง
ไม้ยังเขาแกนขอกมันนะแกนสะเหลา
มาเฮ็ดแนวใดนี่
แกนสะเหลาแล้วก็
ต้มกิน
พวกมะเกลือบาเจ้าฮู้บ่มะเกลือบา
เกลือบะ
มา มะเกลือ
มาเกลือ
มะเกลือบา
เกลือบะ
มะเกลืออันนั้นเด้พวกมะเกลือบาอันนี้
ก็มันหัวคงจะจำเกลือนั่นแหละเกลืออย่าง
คือมะเกลือนั่นแหละแต่มันเป็นมะเกลือบามันเป็นน้ำ
อ๋อสองอย่าง แล้วมาเห็นไหน
บ่สามอย่าง
หยังแล้ว
มานี่ แกนสะเหลากับแกนคอง
แกน้ำคลองนะ
แกนคองมันแม่นน้ำคองมันแม่นได้
เป็นฟองเป็นระบาด
แบบไหนแกนของ
เอาคืออันน่ะ กกมันคือมันดินใหม่มันใบมันครับ แต่ตัวน้อย
อันนี้มันคนตกเร็วเฮ็ดกินบ่ได้ เปียกหมด
แล้วก็จะเอากระบังไม้ไผ่ฮะ
พูดเลยจะไปเห็น
เห็นไหน
กระบังไม้ไผ่ทางนี้ก็มันเป็นตามันเนาะ
จ้า
อืม
ไปแก้ไปสิ
เอาก็ตัดข้างนี้ตัดข้างนี้ แล้วก็เอาไม้มาทังคูมันเป็นหู
แล้วก็ลาม
แล้วก็เอา
เผา
น้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ
ป้อนใส่ป้อนใส่แล้วเขาก็
น้ำอยู่ในคันนา
เฮ็ดคือบังข้าวหลามมาแหละ
ใช่
ใช้น้ำบ่
อยู่คัน
ใส่น้ำแล้วให้มันกิน
อยู่ในเด้อ
มาเกินไปซองกระบังซองกระบังเรียบร้อยดีเลยเท่าข้อมือหนึ่งดุฮะ
ปืน ปืนมันมีขึ้นคือ
บ่จักต้นไม้นี่แล้ว
บ่ฮู้ว่าเอามาบ่จัก
แต่บ่จักต้นไม้นี่แล้ว
จนเมียเขาว่าให้มัน จำบิดเฮาบ่จักเลย กินแต่ซองย่างแกนซะเราก็แกนของ เลยไอ้เจ้าว่าเจ้าผสมแล้วบ่อันนั้นกบเกลือบาใส่ตัวนั้นมิดจีรีเท่าข้อมือ
โลกบเขือบะ
นะ
ฮู้อยู่กบเขือบะ
คืออุ้มหัวว่า
แม่นบ่เกลือเขากินนะบ่แม่นได้
บ่แม่นอันในบ้านน้องไห้ให้ได้สิได้หลายในเป็นป่าเอิ้นกบเขือกบเขือ
บ่แม่นมะเกลือบาในบ้านนั้นบ่
เครือหรือมะเขือ
ข่อย
แม่นได้
มะเขือเกลือบะแต่เกลือบะ
ข่อย
กก
ข่อยบ่ได้รู้จัก
มันซำนี้ได้กกมันซำนี้ก็มี
ใบมันชี้ใหญ่หรอวะ
มันมีมัน
ใบมัน
อ่ะ
มันมี
ซ้ำใบมะเกลือบาอันนั้นมะเกลือเฮานี่แหละซำนั้นแหละใบมันฮะ
จู
มันติดตามไก่
มันคนละอย่างกัน
มันมีกันตลอดแล้ว เนาะ
เขาเอิ้นกึ่งนะ
เขาเฮ็ดดามอันนั้นไหมเนี่ย เฮ็ดดามควานก็ได้อันนะฮัน ซอมันหัน
เจ้าฮู้จักบ่อนกันนี่นะ
อยู่ห้วยก็มีดอกมันอยู่ในแถวห้วยดอก
โอ้ยบ่จัก
แถวลุกมันมักอยู่
ใครดอกลูกเขายังบ่ได้เป็นจักคนได้
ลูกคอยมันผู้นี้เลยคล้ายๆอยู่ดิ
เป็นหอบเป็นหืด
ฝนตกแหละ ขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ ขออารมณ์วันหน้าบัวทองแล้วก็แม่นางน้อยวันหน้าบัวทอง ฝากเงินมาซื้อไก่กับซุปนี่แหละให้ซุมเจ้า
เด้นางลอยจำได้
แม่นางน้อย วันนะบัวทอง
แม่น
แล้วก็ยังอีก
แม่อารมณ์
ยังอีก
แม่อารมณ์
พอ
จำได้
มันนะบัวทอง
พอ
วันนะบัวทอง
พ่อกับแม่
เออ
พ่อกับแม่
จำได้บ่
ฮะ พากันหนมมือขึ้นแล้วก็
วันนะบัว
ว่านางลอยมัน
แม่อารมณ์กับแม่นางน้อยมัน
ทอง แม่อารมณ์
อ่านดิ
นะบัวทอง
วันนะบัวทอง
พอ
อารมณ์
พออารมณ์
พ่ออารมณ์
เออ
วรรณะบัวทอง
น้ำมันนะบัวทองกับ
วันนะบัวทอง
แม่นางน้อยวรรณะบัวทอง
แม่นางน้อย
แม่นางน้อยมันนะบัวทองให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้แก้วมีโทษโทษอย่าไปมานพานให้อย่าไปเบียดอายุมันขวัญยืนเด้อมันยืนมันยืนเด
โดย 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 โดยโดย้
อ
มาแล้วฝนไหลแล้วป้า
พ่อ
ผมมาตกแต่กล้องพี่น้อง
ผมทุกเจ้า
เฮ็ด
เอ้าไอ้เกิ้ง
เอา
เกิดอะไรขึ้นกับไอ้เกิ้งตอนนี้
เรื่อง
<laughs>
เฮ้ย
ลืม
ไป พาลูกเข้าตู้บ้านนี่ไปไป โอ้หัวลูกเนี่ย
เอ้า เอานางหลอยก็เป็นพอนางหลอย
ลืม ลืมเอา
เอา เปียกมั้ย เหือนเปียกมั้ย
มาเล่นอะไรเดียว ไปเจอ
แม่มายังนั่ง
เพิ่มคน ว่าได้ว่าหมู่ว่า
แล้วบัดพื้น บุญเพ่งแค่อัน อะไร
ยัง
ว่า
มันเพลง
ไปตู้คนแล้วเหรอ
โอเคพี่น้อง
เอา
ฝนตกอีกแล้วฝนตกที่บ้านนางน้อยพี่น้องเว้ย
เอา
เป็นอย่าง
คนทำไปได้
เดี๋ยวเขาจะไปถ่ายคนบ่หัวเพราะว่า ใส่สูตรคลิปหนึ่งเมื่อได้บาท
มันบ่ได้อยาก มันอยากอยู่นี่ได้สารอันนี้นะ
ได้ไปถ่าย
เดี๋ยวเราไปที่นะครับผม
นี่แหละพี่น้องเลย ไก่หนาวแล้ว น้ำไก่แต่หนาวออกมาได้ ไก่บ้านน้องหลอยพี่น้องเลย ฝนตกบ้านทำบ้านน้องหลอยแล้วพี่น้องเลย เกิดยังขึ้นพี่น้อง ฝนตกน้ำรง เพิ่นก็ได้ไก่มา2 ตัว
ดูน้ำสางเลย
พี่น้องเลย ไก่2 ตัว เนาะก็มีสุ่มวันหนึ่งพี่น้องเนาะ จะได้ซื้อกบมาผาก กบ เอวเอวสกบพี่น้องเอ้ย เนาะ ทางบ้านน้องลอยพี่น้องเอ้ย โอ้ยฝนตกลิ้นพี่น้อง FC ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วยดูคลิป ให้บ่จ่อยแน่พี่น้องเอ้ย โอ้เปียกหมด เพิ่นกำลังเคลียร์พี่น้องเอ้ยเนาะทางนั้นกะ เริ่มสิแปลนพี่น้องเอ้ย ฝนตกมากับสายฝนพี่น้องเนาะทางเฮือนกะพุ่นแหละหลัง ห่อเข่าพุ่นแหละยังสิได้ยกพี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้ยกเลยแหละให้เพิ่นเคลียร์นั้นแล้วกัน พอดีแล้ววันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารพุ่นละมั้งคิดว่า สิได้ยกพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละเนาะทางบ้านน้องลอยพี่น้องเอ้ยฝนตกมื้อนี้ก็ได้ ฝนลิ้น ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อพี่น้อง สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ นี่พี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้บ่จ่อยแน่ ฝนตกมาเบิ่งกัน
สบายไปได้แล้วก่อนทุกคน
เลาะบ้านน้องลอยกันพี่น้องเอ้ย ว่าหัวบ่
ไปเก็บผ้าห่มอยู่ค่ะเลย
อยู่หัน เฮ้ยหัวบ่หลังคาอยู่หั่นเนาะ
เป็นได้ไดไอ้เกิ่งนี่ มาสอบถามไอ้เกิ่งกัน เป็นได้ได เป็นได้ได
เฮ็ดได้
ห่วย น้องบุญเพ็ง เห็นได้ได จำได้เลยบ่นี่หรือจำบ่ได้นี่
สบายดีเพื่อนนะลูก สวัสดีปะลุงว่ะ
ไปนะพ่อบ่เช้านี่นะ
บ่
คือบ่พาลูกไปนี่ คือเสริมรอแท้ไอ้เกิ่งป้าโธ่
ไปเฮ็ดหยัง
อยากได้ผู้สาวบ่เสริมรอ
บ่แล้ว เอาไว้ความรู้
เห็นหยังคือรอแท้ฉัน มันหัวบ่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยไอ้บุญเกิ่ง เธอ ไผตากผ้าตากแพรนะ
น้องร้อย
ชักนั่นนี่บ่
พักมีแหล้วมาสูบ
ไอ้บุญเกิ่ง
Vừa đâm bước cái pha đầu hơn cái phản mùi à đâm bước cái mù giúp giúp phạo ba cái rồi.
อยู่เฮือนกับอยู่ในนี่ตัวได้สิหัวกว่ากันนะ ยูทูบเจ้านี่
ฮะ จะมีมนต์ป่ะ
อยู่ในมวลกว่า
อืม
อ๋อ อยู่คนบ่ม่วนบ่
ม่วนคือกัน
ในวางแผนไปใช้นั่นน่ะ
เป็นเบาเหล่าก่อน
มันอยู่นี่มันอยากไปพุ่น ข่อยพาอยู่นี่มันอยากไปพุ่น
จะเห็นบ่มันน้ำมันสะเขาแล้วมันสิเปียกพอห่มเฮาแล้วว่า
มันบ่เปียกดอก
น่าแม่นอยู่ดอกจังว่าบ่เปียกเฮาในตี้เปียก
เสียงน้ำมันสิสาด
ดูคนมา
เนาะน้องบุญเพ็ง น้องบุญเพ็ง นี่แหละพี่น้องเนาะ อุ้มเสือตามเมียแล้วไอ้บุญเกิง เห็ดได้ยังไงไอ้บุญเกิงเห็ด
ตา
อุ้มเสืออุ้มผาตามเมีย
โอ้ยฝนตกโอมแล้วว่า
หนาวป่ะน้องบุญเพ็งนอนน่ะ
บ้าไป
บ่หนาว นอนอยู่นี่กับนอนอยู่พุ่นตัวได้ม่วนกว่ากันน้องบุญเพ็ง
ตัวนี้มัน
ตอนนี้ม่วน อยู่พุ่นได้ฉัน
ม่วน
บ่ม่วน บ่อยากอยู่ใกล้ป้าบ่ ฮะ เมื่อบ่อยู่น้ำป้าเจ้าน่ะ ฮะ เมื่อหรือบ่เมื่อ บ่เมื่อ
โดยว่าสิ
เมื่ออยู่น้ำเล่าไหนเราบ่มีหมู่น่ะ เอาเราอยากให้เจ้าไปอยู่น้ำ เจ้าสิอยู่ช่างน้ำพอเจ้าอยู่น้ำป้าเจ้าพุ่น เป็นหมู่เราได
เอาละเขาโดยให้แล้วกัน
บ่อยากให้เป็นหมู่ป้าจักดี ไอ้เครื่องให้ป้าเจ้าบ่ลูกเจ้าน่ะ
ให้
ถามดูแล้วจะไปอยู่บ่ฉัน น้องเพ่ง พ่อเจ้าจะให้ป้าเจ้าอะไรเจ้าจะไปอยู่บ่
เอาไป
เป็นหยัง ไปอยู่น้ำลาว จะอยู่น้ำป้าคนใดฉัน รถมาได้ใช้นั่นนะ ใคร มีบอลอันนั้นพี่น้องเอ้ย คือบอลน้องใหม่
แล้วให้มันตัดให้มันแนนก่อน
โอ้มันเนิน
ตอกออกอันนั้นก่อน
มันแน่แล้ว ถึงยามนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อ๋อฟังนี่แหล้วพอเฮาอาบน้ำอาบในเฮาก็ห้อยส่งห้อยเชือ
ฝนตก
อาบ บ่อยากปะสะสายนะ
มาจากป้าชาชายดิ
โดย
เธอทางน้องบุญเพ็ง พี่น้องเอ้ย ครอบครัวไอ้เกิ่งพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นกับไอ้เกิ่งตอนนี้
ฝนตก
ฝนตก เมื่อคืนนี่ฝนตกบ่
ว้าโทษเสียงประดังตุ่มต่ำตุ่มต่ำ
โตคือกันเนาะชาติอยู่บ้านกับพระดังฮือพระเลื่อมกับพระเลื่อม
จน แสงเซลล์จน ดับเลย จนฮอดแจ้งเท่านี้
แบตมันหมดกับจัก
ว้า
เอ้าไฟมันบ่มีแดดเนาะ
มันมีหวานนี่แดดเนาะจะไปเห็นนะ เมื่อวานนี่ฮัน
อ๋อ ได้มาแดดมัน
แล้วเฮาสังเกตเบิ่งไผเฮามันสังเกตเบิ่งเวลาอนาน ถ้าอัน แม่นเรือมันน่ะมันพากันน่ะ
เออ เออ
แดดมึบเกินมัน มิดตับมาบแดด มึบเขาก็มือนี่แจ็คมันขาดแล้วพอเจอมันสอบถิ่นหรือว่า